สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องสื่อกลางใจข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งเมื่อวานค่ะ ทางช่องได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับมาตรการนะคะที่ทางครม.เขาได้เคาะออกมา เพื่อเยียวยาพี่น้องประชาชนนะคะ ก็หนึ่งในนั้นก็จะมีมาตรการในการปล่อยสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำ แล้วก็จะมีการพักชำระหนี้นะคะ ซึ่งธนาคาร สอง ธนาคารนะคะ ที่เป็นธนาคารในเครือของทางรัฐบาลนั่นก็คือธนาคารออมสินแล้วก็ทางธกสนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะก็มีพี่น้องประชาชนนะคะเข้ามาสอบถามกับทางเพจมากมายเลยนะคะ ซึ่งบางท่านก็ได้รับคำตอบไปแล้ว บางท่านก็ยังไม่ได้รับคำตอบนะคะ ซึ่งเข้ามาสอบถามกันเยอะแยะมากมายตอบไม่ไหวค่ะ วันนี้ก็เลยขออนุญาตมาทำคลิปนะคะ ชี้แจงให้กับทุกท่านได้รับทราบอย่างละเอียดนะคะ เกี่ยวกับมาตรการในการเยียวยาการปล่อยสินเชื่อจากธนาคารออมสินแล้วก็ธกสนะคะว่าปล่อยสินเชื่อเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็จะมีการพักชำระหนี้เริ่มเมื่อไหร่ค่ะ ต้องขอแจ้งก่อนนะคะว่าสินเชื่อตัวนี้จะได้คนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายก็คือเขาจะปล่อยให้กับผู้ที่มีรายได้ประจำนะคะ พนักงานลูกจ้าง หน่วยงานเอกชนที่มีเงินเดือนประจำนะคะพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยนะคะ แล้วก็เกษตรกรรายย่อยหรือลูกจ้างภาคการเกษตรที่มีความจำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินฉุกเฉินผ่านธนาคารออมสิน แล้วก็ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกสนั่นเองค่ะ สำหรับอัตราดอกเบี้ยเขาก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนระยะเวลาการกู้ไม่เกิน สาม ปีนะคะ ปลอดการชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ย หก งวดแรกค่ะ ระยะเวลาดำเนินงานนะคะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาถึงประเด็นสำคัญนะคะที่สอบถามกันเข้ามาว่าจะเริ่มปล่อยกู้เมื่อไหร่แล้วกู้ที่ไหนนะคะ ทั้งสองธนาคารเลยนะคะ อันนี้ต้องคอยติดตามตามเว็บเพจนะคะ ของทางธนาคารทั้งสองธนาคารเลยไม่ว่าจะเป็นธกสแล้วก็ธนาคารออมสินนะคะ ฟังข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะว่าทางธนาคารนั้นจะปล่อยกู้เมื่อไหร่ เพราะว่าตอนนี้ทางธนาคารยังไม่ได้แจ้งออกมานะคะ แล้วก็จะให้กู้เหมือนรอบที่ที่แล้วหรือไม่นะคะ ให้กู้ผ่านแอปพลิเคชันหรือไม่อย่างไร อันนี้ยังไม่สามารถที่จะตอบได้เลยนะคะ เพราะว่าทางธนาคารเขายังไม่ได้แจ้งมานะคะ เพราะฉะนั้นต้องคอยติดตามข่าวตามหน้าเว็บเพจเว็บไซต์ของทางธนาคารทั้งสองธนาคารค่ะในส่วนของการพักชำระหนี้นะคะ วันนี้ธนาคารออมสินนะคะ ได้แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์บนหน้าเว็บไซต์นะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็คือสามารถสมัครนะคะ พักชำระเงินต้นจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยนะคะ เพื่อลดภาระการผ่อนชำระหนี้รายเดือนนะคะ ใครที่สนใจสามารถแจ้งความประสงค์นะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะสำหรับสินเชื่อทั้งสองธนาคารเลยนะคะ ก็ต้องรอก่อนนะคะ อันนี้ยังไม่ทราบข้อมูลเลยค่ะว่าธนาคารจะปล่อยกู้ที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ผ่านตรงไหนนะคะ ก็รอติดตามข่าวนะคะ หากมีความคืบหน้าอย่างไร เดี๋ยวทางช่องจะรีบมาแจ้งให้เร็วที่สุดค่ะ